อ่าสวัสดีค่ะ นักเรียนที่มีความมุ่งมั่นในการเรียนเคมีทุกคนนะคะ วันนี้มาดูเรื่องการ titration นะคะ หรือภาษาไทยเราก็เรียกการไทเทรตนะคะ การไทเทรตคืออะไรนะคะ การไทเทรตก็คือการหาปริมาณสารนะคะ ที่ทำปฏิกิริยากัน พอดีนะคะ พอดี ย้ำว่าต้องเป็นปฏิกิริยาที่พอดีกันนะคะ ในที่นี้เราจะพูดถึง อะไรกันอะไรคะอะไรกันอะไรเราเรียนเรื่องอะไรกันอะไรนะคะ เรื่องกรดกับเรื่องเบสเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอากรดกับเบสมาทำปฏิกิริยากันให้พอดี ซึ่งกรดกับเบสทำปฏิกิริยากันพอดีมันจะได้อะไรคะได้เกลือกับน้ำนะคะ ทีนี้อุปกรณ์ในการไทเทรตมีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวนี้ครูจะโชว์ skill การวาดภาพให้เรียนดูนะคะอ่าดูให้มันเป็นอุปกรณ์การทดลองนะคะต้องใช้สมาธิมากเคยเห็นไหมคะอุปกรณ์แบบนี้อ่าจริงๆมันจะมีปีเปตอีกอันหนึ่งนะคะไม่เป็นไรเอาแค่นี้พออุปกรณ์การไทเทรตนะคะ ตรงนี้คืออะไรคือขาตั้งนะคะ หรือ stand นะคะ อันนี้ที่เป็นมือจับนะคะ มือจับคือเป็นภาษาอังกฤษดีกว่าจะได้ดูอินเตอร์นะนะคะ อันนี้คืออะไรคะ burette clamp นะคะคำว่า burette เขียนได้สองแบบก็คือ R E T เฉยๆกับ R E T T E นะคะ burette clamp อ่า clamp ก็คือที่จับใช่ไหมอ่า อันนี้คืออะไรคะ คือ burette นะคะ นี่ตรงนี้ถ้าเราใส่สารลงไปเราอยากให้ เราไม่อยากให้สารมันมันหยดมันร่วงลงไปเราก็ต้องมีตรงนี้ค่ะ จุกเปิดปิด จุกเปิดปิดเรียกว่า stop cock นะคะ stop cock อันนี้เรียกอะไรคะ Erlenmeyer flask ครูจะพูดช้าว่าช้านะคะ ถ้านักเรียนไปดูนักเรียนก็เปิด speed เอานะคะ ใน YouTube อ่า Erlenmeyer flask หรือเรียกอย่างนึงว่า conical flask นะคะ flask อ่าอ่าเราได้อุปกรณ์การไตเทรตแล้วนะคะอ่าทีนี้เราจะเอาอะไรมาใส่อะไรล่ะทีนี้อ่าสมมติเรามีสารอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยที่เรารู้แหละว่ามันคืออะไรแต่เราไม่ทราบความเข้มข้น เรารู้แต่ว่า เอ๊ะตัวนี้มัน มันเป็นสารตัวหนึ่งน่ะ แต่เราไม่อ่ะไม่ทราบความเข้มข้นนะคะ สารที่เราไม่ทราบความเข้มข้นเราจะเรียกว่าสารตัวอย่างนะคะสารตัวอย่าง หรือว่าไทเทรนนะคะไทเทรนส่วนตัวนี้ อ่ะตัวนี้นะคะส่วนสารที่ใส่ในบิวเรตล่ะสารในบิวเรตเป็นสารที่ ทราบความเข้มข้นแล้วเป็นสารละลาย มาตรฐานนะคะหรือไท แทรนนะคะทราบความเข้มข้นแล้วนะคะ ทราบความเข้มข้นเพราะเราเป็นคนเตรียมมาเองนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่า เราทำการไทเทรตนะคะตรงนี้ก็เป็นสีใส อันนี้ก็เป็นใส หยดใสกับใสมาเจอกันเรารู้แล้วว่าสารสองตัวเนี้ยตัวหนึ่งเป็นกรดตัวหนึ่งเป็นเบสนะคะอ่ะสมมติว่า อ่ะเรารู้แล้วว่าสารตัวหนึ่งเป็นกรดตัวหนึ่งเป็นเบสแน่นอนนะคะแล้วทีนี้เอากรดกับเบสเอาใสกับใสมาเจอกันมาหยดเราอยากให้มันทำปฏิกิริยากันพอดีนะคะ ทำปฏิกิริยากัน เดี๋ยวหาสีแล้ว อ่ะ เนี่ยเอากรดกับเบสมาทำปฏิกิริยาให้พอดีนะคะคำว่าพอดีในทางเคมีเขาจะเรียกว่า จุดสมมูลนะคะจุดสมมูลนะคะ เนี่ยในทางกรดกับเบสทำปฏิกิริยาเป็นพอดีเขาเรียกว่าจุดสมมูลทีนี้พอเราหยดกันไปเรื่อยๆเราก็ไม่รู้ว่ามันถึงจุดสมมูลหรือยังเพราะว่าไอ้บิวเรตก็ใสไอ้ขวดรูปชมพู่ก็ใสเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องเติมสารลงไปตัวหนึ่งนะคะสารตัวนี้เรียกว่า indicator นะคะ indicator นะคะหยดลงไปก่อนที่จะทำการไตเตรตนะคะไม่ใช่ไตเตรตเสร็จแล้วค่อยค่อยมา โอ้ skill การวาดรูปครูแย่มากเลยนะคะ อ่า สมมติว่ามันคือหลอดหยด อ่า นะคะหยดลงไปสองถึงสามหยดนะคะทีนี้ indicator มันก็มีหลายอย่างมันจะทำให้สารที่ทำปฏิกิริยากันพอดีเนี่ย เปลี่ยนสีนะคะซึ่งจุดที่เปลี่ยนสีนะคะจุดที่เปลี่ยนสี จุดที่ เปลี่ยนสีเขาเรียกว่าจุด ยุตินะคะจุดยุติ อ่ะเรารู้จักสองคำแล้วนะคะมีจุดสมมูลกับจุดยุตินะคะ อ่ะทำปฏิกิริยากันพอดีเรียกจุดสมมูลแต่ตอนที่มันเปลี่ยนสีเขาเรียกว่าจุดยุตินะคะสารที่เติมลงไปนะคะเพื่อให้ทราบว่ามันถึงจุดสมมูลหรือยังเขาเรียกว่าอะไรนะคะ indicator ใส่ลงไปเท่าไหร่สองถึงสามหยดโอเคนะคะ ต่อไปเทคนิคการไตเตรตเดี๋ยวค่อยไปดูกันดูจริงๆเราดูมาแล้วครูใส่ในแชทให้ดูแล้วอ่ะทีนี้การเลือกใช้ indicator นะคะ ส่วนใหญ่ที่เราใช้ไตเตรตกรดแก่กับเบสแก่นะคะครูจะใช้ตัวนี้ ฟีนอฟทาลีนนะคะซึ่งกรดกับเบสจริงๆถ้ากรดแก่เบสแก่เนี่ยทำปฏิกิริยากันพอดีมันจะได้ pH เท่ากับเจ็ดก็คือเป็นอะไรคะเป็นกลางเพราะมันได้อะไรมันได้เกลือนะคะเกลือที่มีสมบัติเป็นกลางทีนี้พอใช้ฟีนอฟทาลีนที่มีจุด ยุติอยู่ที่ แปดจุดสาม เนี่ย มันต้องไตเตรตให้ถึงก่อนให้ถึงก่อน แปดจุดสาม จุดนี้มันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ มันต้องไตเตรตให้ถึงถึงก่อนจุดยุตินะคะ เนี่ย เนี่ยตรงนี้มันจะเปลี่ยนถ้า pH แปดจุดสามถึงสิบเนี่ยมันจะเป็นสีชมพู เพราะฉะนั้นเราต้องไตเตรตให้ถึงก่อนที่มันจะมี pH แปดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นสีชมพูอ่อนๆเท่านั้น อ่านออกไหมล่ะคุณครู สีชมพูอ่อนๆนะคะ เรื่อๆเหมือนแก้มเหมือนแก้มสาวๆนะคะอ่ะจริงๆมันก็มีหลายอันกรดอ่อนกับเบสแก่ถ้ามี pH เพราะว่าเบสแก่นะคะเบสแก่มันจะทำให้เป็นด่างใช่ไหมหรือเป็นเบส pH มากกว่าเจ็ดเนี่ยใช้ฟีนอฟทาลีนเหมือนกัน ถ้าเป็น pH น้อยกว่าเจ็ดหรือเป็นกรดแก่นะคะมีความเป็นกรดแก่มากมากกว่าเราก็จะใช้พวก methyl red methyl orange นะคะเห็นไหม indicator มีหลายตัวอ่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวอย่างการไตเตรตทีนี้จุดยุติกับจุดสมมูลเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่จุดที่เป็นจุดเดียวกันแต่ต้องใกล้เคียงกันมากที่สุดนะคะเนี่ยเป็นจุดที่เปลี่ยนสีเราต้องได้สีชมพูอ่อนๆแบบนี้ถึงจะถูกต้องนะคะเสียดายพวกเราไม่ได้ทดลองนะคะอยากให้เปิดเร็วๆเราจะได้ทำมั่งไตเตรตนะคะอ่าอันนี้จุดยุติหรือ end point นะคะมันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ แต่ถ้าเกินนี่จริงๆหยดไปนิดเดียวนะคะครึ่งหยดมันก็เกินแล้วอ่ะอันนี้สีชมพูแก่มันก็จะเกินแล้วอันนี้ต่อไปมาดูเรื่องการอ่านปริมาตรนะคะอ่านปริมาตรสารละลายนี่เป็นบิวเรตนะคะ สมมติเราจริงๆนะถ้าถ้าให้ง่ายก็คือเราต้องเติมสารให้ครบศูนย์เวลามันไหลลงไปเท่าไหร่เราก็จะอ่านสมมติไหลลงไปเท่านี้ก็จะอ่านได้เลย แต่อันนี้ในกรณีที่อ๋อสารในบิวเรตมันเหลือเท่านี้นี่มันเหลือเท่านี้ก็อ่านตรงนี้ เวลาอ่านต้องอ่านท้องมันนะคะนี่ท้องน้ำนะคะท้องน้ำต้องอ่านตรงที่มันโค้งลงแบบนี้นะคะอ่านที่มันโค้งลงแบบนี้ห้ามอ่านตรงนี้นะคะ ต้องอ่านตรงนี้นะคะอ่านตรงนี้ ตอนสมัยครูทำงานนะคะ ตอนที่ยังไม่มาเป็นครูครูไปทำงานบริษัทเนี่ยโอ้ยไตเตรตทั้งวันไปสุ่มตัวอย่างไปไตเตรตนะคะเด็กม หกก็เข้าเป็นพนักงานก็ได้ไตเตรตเหมือนกันนะคะ ตอนครูไปสมัครงานเขาก็ดูมหาลัยว่าเออไอจบจากมหาลัยนี้ไปไตเตรตก็พอส่วนคนที่จบจุฬาธรรมศาสตร์เขาก็ได้ไปทำงานพวกวิจัยนะคะพวกเครื่องสำอางพวกเนี้ยเห็นไหมครูถึงอยากให้พวกเราได้เรียนมหาลัยดีๆถ้า ถ้าได้เข้าทำงานบริษัทเขาก็จะให้ไปทำแผนกดีๆเหมือนกันนะคะอ่ะตัวนี้นะคะถ้าสมมติเริ่มต้น สามจุดห้า ตรงนี้ใช่ไหมอ่านได้ สามจุดห้า ใช่ไหมคะทีนี้ใช้ไปพอเราไตเตรตไปเรื่อยๆปรากฏว่าอ้าวมันเหลือนี่มันถึงขีดตรงนี้พอเรามาส่องดูอ๋อเนี่ยมันโค้งมานี่นะคะเราก็เอาเท่าไหร่คะอันก่อน สามจุดห้า กับที่ใช้ไป สิบหกจุดห้า สิบหกจุดห้า ลบ สามจุดห้า ได้เท่าไหร่ได้ สิบสาม มิลลิลิตรนะคะมิลลิลิตรกับ ซี เอ็ม ยกกำลังสามอันเดียวกันนะคะอันเดียวกันนะนี่ ซี เอ็ม ยกกำลังสามก็คืออะไรคะลูกบาศก์เซนติเมตรกับมิลลิลิตรอันเดียวกันนะคะอ่าทีนี้มาดูซิสารที่อยู่ในบิวเรตนะคะสารที่อยู่ในบิวเรตนี่บิวเรตเนี่ยเราว่าซินี่บิวเรตสารที่อยู่ในนี้คือสารอะไรคะคือสารละลายมาตรฐานนะคะอ่าสารที่ใส่ขวดรูปชมพู่คือสารอะไรคะสารตัวอย่างไม่ทราบความเข้มข้นนะคะ indicator ที่ใช้ในการไตเตรตในวันนี้นะคะเขาจะใช้อ่าฟีนอฟทาลีนนะคะฟีนอฟทาลีนอ่ะต่อไปการคำนวณนะคะมาสู่เข้าสู่การคำนวณแล้วนะคะทีนี้สูตรที่ใช้ในการคำนวณอ่ะสมมติเดี๋ยวครูสมมติเลยแล้วกันถ้าสมมติครูทำการไตเตรตนะคะ อ่ะมาอีกรอบนึง นักเรียนดู YouTube ก็ skip เอาไปเลยนะคะ อ่ะ นี่ สมมติอันนี้ครูใส่เบสลงไป เบส เอ็น เอ โอ เอช นะคะ อันนี้ทราบความเข้มข้นแล้วมีความเข้มข้น อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อ ดี เอ็ม กำลังสามนะคะ อันนี้เครื่องหมาย slash นะคะ โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร หรือ โมลต่อลิตรนะคะ อันนี้เป็นกรด เอช ซี แอล อันนี้เป็นสารที่ ไม่ทราบ ความเข้มข้นนะคะ อันนี้ไม่ทราบ ใส่ลงไปใส่ลงไป ยี่สิบห้า มิลลิลิตร หรือ ซี เอ็ม ยกกำลังสามนะคะ นี่เอามาไตเตรตกันโดยใส่อะไรคะ เป็น indicator อ่ะ ใส่อะไรดี ใส่ ฟีนอฟทาลีนนะคะ ใส่ฟีนอฟทาลีนลงไป สองถึงสามหยดครูอยากรู้อ่ะทีนี้ เรารู้แล้วนะคะว่ากรด เอช ซี แอล มีปริมาตรเท่านี้ โซเดียมไฮดรอกไซด์มีความเข้มข้นเท่านี้ แต่ว่ายังไม่ทราบปริมาตร นะคะยังไม่ทราบปริมาตร สมมติครูให้แทน C นะคะ อันนี้ นะคะ อันนี้เป็น C นะคะ C คือความเข้มข้นนะคะ ให้เป็น ซี หนึ่ง แล้วกันสารที่อยู่ในบิวเรตเป็น ซี หนึ่ง นะคะ วี หนึ่ง เป็นปริมาตร ปริมาตรเรารู้ยัง ยังไม่รู้นะคะ ส่วนตัวนี้ C C เราทราบหรือยังนี่ไม่ทราบความเข้มข้นให้เป็น C C ยังไม่รู้นะคะ อันนี้ V รู้หรือยัง V รู้แล้วนี่เป็น ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง วี หนึ่ง กับ ซี สอง วี สอง นะคะ V วี สอง รู้หรือยัง รู้แล้วเท่ากับ ยี่สิบห้า อ่ะรู้แล้วรู้นะคะ อ่ะ จากสูตร จากสูตรนะคะ A ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ B ซี สอง วี สอง อ่ะ C นี่ ซี หนึ่ง คือความเข้มข้นเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดหนึ่ง วี หนึ่ง รู้ยัง วี หนึ่ง ไม่รู้นะคะ ทีนี้ เราลองเราลองหยดไปปึ๊บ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 หยดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหยดไป จนกระทั่งมันเปลี่ยนเป็นนะคะ มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนสีแล้วนะ อ่าเป็นสี เป็นสีชมพูอ่าสมมุตินะ มันเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วนะคะ ปรากฏว่าสารในบิวเรตที่มันหยดลงไปเนี่ย ตรงนี้ ใช้ไป อ่าเท่าไหร่ดีสิบสาม มิลลิลิตร นะคะ หรือสิบสาม ซี เอ็ม ยกกำลังสามมาเดียวกันนะคะ อ่ะ ใช้ไป สิบสาม นะคะ เท่ากับ B อันนี้ A A คืออะไรอ่ะมาย้อนดู A คืออะไร A ก็คือ จำนวนโมลนะคะ จำนวนโมลของ เบสนะคะเบส B ก็คือจำนวนโมลของ กรดนะคะ คือจำนวนโมลของเบสก็คือจำนวนโมลของ โอ เอช ลบจำนวนโมลของกรดก็คือจำนวนโมลของ H บวก ก็คือเราดูว่าเนี่ยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยมันแตกตัวให้อะไร มันแตกตัวให้ Na บวกบวก โอ เอช ลบใช่ไหมคะ มันได้ โอ เอช ลบตัวเดียว แสดงว่า A ตรงนี้นะคะ A ตรงนี้ก็ต้องเท่ากับ หนึ่งนะคะจะต้องเท่ากับหนึ่งมีตัวเดียวเป็นหนึ่งเหมือนกัน เอช ซี แอล นะคะ เอช ซี แอล ตัวนี้แตกตัวได้ H บวกบวก Cl ลบนะคะซึ่งให้ H บวกกี่ตัวตัวเดียวเพราะฉะนั้นจำนวนโมลของ H บวกก็มีหนึ่งเหมือนกันนะคะหนึ่งเหมือนกันอ่ะทีนี้ ซี สอง อ่ะมาดูในสูตรต่อ ซี สอง ซี สอง รู้หรือยัง ซี สอง ไม่รู้นะคะอันไหนไม่รู้ติดไว้ก่อน วี สอง วี สอง รู้ยังนะคะ วี สอง คือเท่าไหร่นี่ วี สอง นะคะ วี สอง รู้แล้วแล้วมาเขียนได้เลย วี สอง คือเท่าไหร่คะยี่สิบห้าอ่ะก็คูณไปเลยทีนี้อ่ะอันนี้หนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งตัดออกได้เลยเนาะ A กับ B ตัดออกไปเลยเป็นหนึ่งนะคะตัดออกไปเลยเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณสิบสามเท่ากับ ซี สอง คูณยี่สิบห้านะคะอ่ะตอนนักเรียนจดนักเรียนก็จดใส่ไปนะอ่ะครูลบออกก่อนอ่ะเป็นหนึ่งก็เลยไม่ต้องเขียนอ่ะทีนี้แก้สมการนะคะแก้สมการหาอะไรคะหา ซี สอง นะคะอันนี้จาก ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สิบสาม ยี่สิบห้า อยู่ฝั่งขวาเป็นคูณย้ายไปฝั่งซ้ายก็เป็นหารนะคะอ่ะสลับข้างอ่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สิบสาม คูณ ยี่สิบห้า นะคะสมมุติว่าครูคูณได้อย่างรวดเร็วนะคะสมองกลได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสอง โมลต่อลิตรนะคะ ซี สอง เป็นความเข้มข้นนะคะทีนี้ควรจะทำให้มันอยู่ในรูปเลขยกกำลังนะคะเลขยกกำลังเนี่ยจุดเลื่อนจุดไปทางขวาเป็นลบหนึ่งเลื่อนจุดไปทางขวาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นลบสองเพราะฉะนั้นจากที่เคยเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าสอง นะคะเนี่ยเลื่อนจุดไปหนึ่ง สองนะคะถ้าเลื่อนจุดไปสองจุดก็ติดลบสองเพราะฉะนั้นจากที่มันเคย ศูนย์จุดศูนย์ห้าสอง ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ ห้าจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสองโมลต่อ ดี เอ็ม ยกกำลังสาม
ไปเอามาจากไหนเยอะแยะ
โมลต่อ ดี เอ็ม ยกกำลังสามตอบแล้วเสร็จแล้วนะคะหนึ่งข้อยากไหมโอ้อันนี้โจทย์อันนี้โจทย์เมื่อกี้เลยนะคะโจทย์เมื่อกี้เลย
ไปโหมดธรรมดาก่อนจะไปเอา
อ่ะ อ่าแบบฝึกหัด
ขอเวลาก็
อ่ะแคปไปเลยค่ะทำ
อยากเอา
ส่งวันนี้นะคะก่อนเที่ยงคืนสองข้อนะคะใครส่งช้าหักคะแนน
อะไร
ชั่วโมงละสองคะแนนโอเคไหมคะเข้าใจไหมคะอ่ะทีนี้ตัวอย่างอ่ะเดี๋ยวกลับไปดูอ่ะเดี๋ยวกูทำตัวอย่างให้มันดูเป็นเป็นหลักการหน่อยนักเรียนเอาไปทำตามจะได้ทำให้ถูกวิธีนะคะอ่ะวิธีทำจากสูตรอ่ะเราหาก่อน C หนึ่งเท่ากับอะไร C หนึ่งสมมติเราให้เราให้โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็น C หนึ่งนะคะอ่ะ C หนึ่งเดี๋ยวมาเขียนตรงนี้ดีกว่าอ่ะความเข้มข้นนะคะความเข้มข้นเป็น C เพราะฉะนั้นให้ตรงนี้ C หนึ่งความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนำมาไตเตรตกับสารละลาย เอช ซี แอล หรือกรดไฮโดรคลอริกปริมาตรนะคะอันนี้เป็นปริมาตรปริมาตร volume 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 ก็คือตัว V นะคะตัว V อันนี้ให้เป็น วี สอง นะคะ วี สอง ต่อไปณจุดยุติสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์โซเดียมไฮดรอกไซด์ก็คืออันนี้นะคะนี่ตอนแรกเป็นหนึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้น ปริมาตรอันนี้ปริมาตรนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น วี หนึ่ง ซี หนึ่ง ได้แล้ว ซี หนึ่ง คือ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อ ดี เอ็ม ยกกำลังสาม วี หนึ่ง ก็ได้แล้วเท่ากับ สิบสาม ซี เอ็ม ยกกำลังสามต่อไป ซี สอง เท่ากับ เท่าไหร่รู้ยังคะนี่โจทย์ให้หากรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้นของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเป็นเท่าไหร่นะคะ ซี สอง ไม่รู้อ่ะไม่รู้นะคะต่อไป วี สอง เท่ากับเท่าไหร่คะ วี สอง นี่ไง วี สอง เป็น ยี่สิบห้า ซี เอ็ม ยกกำลังสามอ่ะเราได้ตัวแปรเรียบร้อยแล้วต่อไป จากสูตรนะคะ จากสูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง นะคะอันนี้ก็คือมีตัว A กับตัว B อยู่ด้วยเป็นจำนวนโมลของกรดและเบสนะคะแต่ว่าในการทำปฏิกิริยาครั้งนี้นะคะ เอ็น เอ โอ เอช บวก เอช ซี แอล จะได้เป็น เอ็น เอ ซี แอล บวก เอช ทู โอ นะคะซึ่ง มันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะหนึ่งต่อหนึ่งก็คือหนึ่งโมลต่อหนึ่งโมลฉะนั้น A ก็เป็น ในที่นี้ A ก็เป็นหนึ่ง B ก็เป็นหนึ่งนะคะอ่ะแทนค่า อันนี้นะคะ อ่ะแทนค่า อ่ะ A A ก็เป็นหนึ่งก็คูณ C หนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อ ดี เอ็ม ยกกำลังสาม คูณ วี หนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือ สิบสาม ซี เอ็ม ยกกำลังสามเท่ากับ หนึ่งคูณกับเท่าไหร่คะ ซี สอง ไม่ทราบนะคะติดไว้ก่อนคูณกับ วี สอง วี สอง คือ ยี่สิบห้า ซี เอ็ม ยกกำลังสาม อ่ะต่อไปอันนี้พื้นที่ไม่พอแต่นักเรียนตอนทำโจทย์นักเรียนต้องทำเครื่องหมายเท่ากับให้มันตรงกันทุกบรรทัดนะคะอ่ะแก้สมการหาใครคะหา ซี สอง อ่ะก็จะได้เป็น ซี สอง เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะยี่สิบห้าจากอยู่ฝั่งนี้ก็ย้ายมาฝั่งนี้เป็นหารก็ได้เป็น อ่ะหนึ่งอันไหนตัดได้ตัดก่อนจะได้ไม่ต้องมาเขียนอีกอ่ะหนึ่งหนึ่งตัดหนึ่งได้เลยนะคะ อ่ะ ซี เอ็ม ยกกำลังสามตัด ซี เอ็ม ยกกำลังสามทิ้งเลยเหลือ เหลืออะไรเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อ ดี เอ็ม ยกกำลังสาม คูณสิบสามหารด้วยเท่าไหร่คะหารด้วยยี่สิบห้าก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสอง โมลต่อ ดี เอ็ม ยกกำลังสามหรือเท่ากับ ห้าจุดสองคูณสิบยกกำลังลบสอง โมลต่อ ดี เอ็ม ยกกำลังสาม อ่ะเสร็จแล้วตอบนะคะแค่นี้ ตอนทำแบบฝึกหัดนักเรียนทำแบบนี้นะคะย้ำว่าเครื่องหมายเท่ากับต้อง ให้มันอยู่ตรงกันนี่เครื่องหมายนี่กับเครื่องหมายนี่นี่ นะคะให้มันตรงกัน นะคะอย่าให้มันเคลื่อนอย่างนี้ อ่ะแค่นี้ค่ะทำส่งด้วยสวัสดีค่ะ